อ่ามานี่มานี่มานี่มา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 เดี๋ยวจัดการให้เดี๋ยวจัดการให้อืมนี่พอแค่นี้พอ ไอ้รวยถามจริงญาติเป็นนกเหรอวะฮะ ผิวปากมาเชียว อ่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วก๋วยเจ๋งลูกพ่ออ่า วันนี้กินนมผงไปก่อนนะลูกนะไว้ให้โตกว่านี้นะพ่อจะพาก๋วยเจ๋งเนี่ยไปกินไอ้นมอย่างว่า เอาไหมเอาไหมเอาเลย ดีมากดีมากสมแล้วที่เป็นลูกพ่อ
โอ้ดูดูมันดูมัน เลวคนเดียวไม่พอดันชวนลูกไปเลวด้วย
โอ้พ่อทำยังไม่เคยกินเนื้อน้ำมันหอยแล้วก็ติดคอตาย
ไม่รู้เป็นไงช่วงนี้พ่อกินเนื้อนะอร่อยถูกปากหน้าดูเลยลูกเอ้ย
นี่อาตุเหมือนฉันเลยล่ะโอ้ยนี่ถ้ายิ่งเป็นเนื้อสดนะยิ่งถูกปากเข้าไปใหญ่เลย
ถูกปากแบบนี้ใช่ไหมไอ้แมน
ถูกแล้วล่ะแต่เนี่ยสดไปแผ่นใหญ่ด้วย แล้ว
ดังเป๊ะ โอ้ยหมูข้าวหมูกระเทียมเมื่อไหร่จะได้รอนานแล้วนะ
เออไม่ขายก็ย้ายร้านไปได้เหมือ
ได้ อ้าว แม่ข้าวหมู นี่กระเทียม จะกินก็แกะเอาเองเว้ย เนี่ย ข้าวหมูกระเทียม สูตรเร่งรัดจะกินไหม ถ้าจะเอาแบบกินได้กรุณาอย่าเร่งเข้าใจ
พ่อ
อ้าวนายยาว ไปเดินหน้าซีดไปไก่ต้มเลยอ่ะ
ฟันหมดปากเนี่ย
อ๋อ หน้าเดิมกลับมาแล้ว
เฮ้ย พ่อ
ฮะ
เมื่อคืนน่ะแม่ฝัน ฝันว่าเลือดนะท่วมตัวแม่เลย
อุ้ย
แล้วเอามือไปจิ้มมันมันเหนียวเหนียวอ่ะ แต่พอเอามาชิมแล้วมันมันหวานมันกลายเป็นน้ำหวานแล้วมดนะไล่ต่อแม่เป็นฝูงเลยพ่อ
โอ้ย ก็แค่มดไล่เองแม่
มดน่ะมันตัวเท่าช้างนะไอ้ปิ๊ก
ตัวเท่าช้าง ฟังที่แม่เล่าความฝันมานี่นะแม่มีเคราะห์แน่นอน เกี่ยวกับที่แม่เนี่ยชอบทารุณผัว บังคับผัว ตบตีผัว ผัวเงินซ่อนไปที่ไหนหาเงินผัวเจอหมด ผัวจะไปเที่ยวกลางคืนแม่ <laughs> เปล่าละจ้า แม่ยาวของตัวใจดีดี <laughs> เออ ที่แม่เล่ามาเนี่ย แม่จะต้องแก้เคล็ดด้วยการไม่กินเนื้อสามวันแล้วบุญเนี่ยจะมาค้ำแม่
ดีเหมือนกันนะพ่อเนาะ
เออ
เอองั้นนับแต่วันนี้เป็นต้นไปนะ
อืม
ที่บ้านเรานะจะต้องกินมังสวิรัติหนึ่งอาทิตย์
โอ้ย แม่ไม่เกี่ยวกับพ่อมั้งแม่คนเดียวอ่ะ
ใช่อะแม่ แม่ฝันคนเดียวอะเกี่ยวอะไรปิ๊กกับพ่ออะ
เออ
ไม่ได้
จ้าจ้าจ้าโอ้ยโอ้ย
เจ๊หมู เอาไปทิ้งเลย
ขอคำเดียวคำสุดท้ายนะแม่นะ
ไม่ได้ กลับบ้านเลยไปกินผักที่บ้านเลย
โอ้ย
เร็วปิ๊กเอาพ่อแกรีบกลับมาเร็วๆค่ะ
โอ้ยไม่น่าพูดเลยพ่อมึงในปิ๊กเนาะโอ้ย โอ้ย
<laughs> มึงดูสิเว้ย อาตู้เว้ยกลัวเมียอย่างก็กลัวแม่
เงอ นี่แต่ที่แน่ๆนะดีกว่าคนแก่ที่ไม่มีเมีย หัวเราะก่อนลูกก็เจ๋งหัวเราะย่อก่อนลูกนี่นี่
ไอ้แมน มึงด่ากูเหรอ
เปล่าแหมฉันยอเย็น